สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่น้องของสุบอนเด้อจ้ามนีตอนทงกาะสูตรฟังบอกไก่นี่น้มาเยี่ยมฝอตู้เนาะฝอตู่ที่ที่ไก่าไปหามองเหมือนและที่ป็นตกต้นน้อ <c oughs> <c oughs> เรานอนยา่เป็นได้พอใหญ่ทั้งเก็บแล้วรังนะให้ย่มมัน้เขาขี้ันอยากคัดม่นอนยีก็วปวดอยง้อานในนอนนั่นเบาปวดบ่ันเาขี้เขาอยากดูเแัดแต่ตอนนี้เจ้าลูกย่างได้ย่ได้ลูกลูกงย่างก็ได้บ่โอ้นอนเออเอออย่าพึ่งนะอย่าพึ่งติ้งอย่าพึ่งลูกจาบ่แล้ว ไม่บ่ม่ขาดใจย่กเเีย่ขาขอดเียวอดเียอยู่เียอยู่่นต้นไม้ทุกแถาทุกต้นไม้พี่น้องเดี๋ยวที่ทมแล้วก่อนสักหน่อยพี่น้องเจ้าขึ้นไปยังเขาใหญ่ใ่เจ้าขนอ้าหัวจักเ่าตัวเองข่นหัวเมื่อเท่า คือแบบคือว่าไงคือลืมบอกเลเห้อะลงไม่ลืมเอ้คือฟันไม่ได้บวแล้วว่าคอยห้องที่แล้วห้องสองวัดแล้วว่าเราเนื้เสียง่แล้วี่วาแล้วเ้เห็นคนั่งอยู่ขั้นใดอยไม่คอยเขบว่าเกิเอาไปคนเขาบว่าจะไปไหนอ๋อ้องคอยว่กความง้อกิไปจสิงสูงสุดแล้วกยวะับอ๋อ บูซึ้เลยบอหักเจไปข้นจ้าโมงอ่ะคิดวาประมาณจ้าโมงเจ็ดโมงเนี่ยเจ็ดโมงสั้าอีบอเจ็ดโมงั่้าเองอว่ะาาก็ไปเจียวขาอเสียเพิ่งดูเสีคี้ไม่ได้ไโงไม่ได้เสียฟักอยายช่ยดูดีข้ขหมดอ ขึ้นต้นได้บ่ต้นนี่ตน้นทมนี roat, ่บ่เออเอาขันได้ใส่มะกลายบ่เออนี่ยสิ่งเราต้นใหม่ที่เราขึ้นพวกร้องเงินช่วงบ่แม่เหรอเออ ล้วข้นไดมันก้ดิก็ได้อล <ừ. S 2> เลาคนน่งนี้ได้นี่นางนี่นี่นหน,นาไปุ่ตอนที่เห็นนะบอกมเห็นแล้วเสียหอวเกี่ยวเขาอยูุ่่คือว่ามจ้าเจ้อย่งเราขึ้นห <ừ. S 2> นา้ <ừ. S 2> ขนาขั้นใ <ừ. S 2> ดบอเห็น่บอเห็น <Ừ. S 2> นี่ยไปทลายตักหบ่ขั้นใดบอกเห็นแบบอรขั้นใดก้ทลุยนี่เลาขานางเนี่เราขอมูที่ชิดที่อหนเจ้าไมาเบ้าเลย่น้องแม่แม่สาว เุถาอรนี่จำได้บมเนาะลูกของยายจมซีแหละเนาะเราแค่ชีวิตแบบอเอยยางตืนอือเราเมื่อนองเผาเนาะถานี่แหละตัตาได้บถาเนี่ยบอญจะให้อยู่บุอยู่คนเดียวน่ะคือฟันเลยบถาบ เราหงมเาไม่จับไมราบว่าตัวเองเจ็บตีนงยังสั่มโมว่าตุ๊กงมันตุ้กงมันตุกง้อนได้ใ่ว่าปวดศีงงมันเาอย่หงว่าเราปวดัวเพราะว่าปวดศงงมันอะไรไม่ได้ไม่ดีวันนี้ก็ซ้อนนั่งยูเงาไม่ขันหลนไหล่ไกายถกงมันเราเป็นัวเองทีหน่อเราปวดหัเหมือกสั่ไปหาหมออ่งงวมันคนบอว่ามีนี่เอาไฟเออยึดเขาเออใส่ถุงคุ้นถุงหุ้นเนี่ย เขาหายเขาผ้าไปเออสุด่ได้ี่นอเนอความเสือส่วนบุคคลเนาะก็คือเอาสิ่งที่แนวตาบเห็นเนาะเนบวเห็นตัวเองหไปทางโคตาบวเห็นอ่ามามาสิงล่างเพื่อว่านะกเนาะมขามงาเนาะเื่อว่านี้มันมีกอกุกกี่สองสภาพับไร่มอนี่เเออเป็นไปทางป่าพี่น้องเปขนหไปุดี่ขุดขโพนเนาะขุดโพนกับขุดเ้าี สิ่งที่เจ้าทีเพื่อนเนาะพิดเจ้าทีเพื่อนเออคนลนลุคนหนาขาดอละว่าจะมีทีทงจี๋ช่องฟุงง่ายก่้่มีช่องุาเจ้าอันหมอคนสิยาอยนาไคน้ยาอะไรด้วยอ๋อเนาะ สักเข็มเข็นก็ขาเนิ่นให้น้องมีีไหเพน้ักก็ขาอ๋อนอนนอนมือออกไปหามอะี่มอมันเจ็บแหงเลยนะเจ็บลังก็ไ่ได้วนนี้เพิ่นาว่าให้นอนแล้วก็อย่างนอ้นตัวเองหอยองไมยากไลยบื้นลุกดอยดอยบืนลุกได้เลยก็ได้ยางมานนั่งขาตบตูนอกตูนนอกของการห้องมองต้อยก่อจริงหมอพนหยนอนห้องมอพ่หมอ

เห้พี่หน่อยยังยังคุ้มคลองเราเนาะเราก็ยังแถ่าตกจนไม้พี่น้องอันตรายเลยยันี่เลโมเจ๊โมปวดดอกไ่หล่ะเจาฟิกิ้งเหรอมันคัดคือก็งาคือมีแนวขอบงามเหมือนใบเนาะเหมือนหูมือยังเสือกับหลบหลูเลยพี่น้องเนี่ยมันมัน เป็นนะเด้เนาะมันเป็นเห็นอิลีเนาะมันเหมือนเอาสิลปาเอาเพิ่นเพิ่นกับบริเวณที่ยั่งเนาะถ้าัวตุนี่กับคนปกติเพื่อนข่วงแต่เพิ่นจำได้ตอนเพิ่นไปเนาะบริเวณบ่ิเวณหลงผถีหลงแย่ชื่อกะรมาเอางัวออกชื่อว่าลุงชงลุงเสือชื่อว่าเจ้าเขาบริเป็นนี้เราจะเอาขั้นใดจะกลายมาเป็นนี่เพิ้อผ้ามี่เสื้อเชือกดีกว่ผ้าเชือก็เอาไป เ้าววเยตั้งใจ่หนเาะข้าวตั้งใจว่าตั้งใจไปนะไคือเนขุดโพนเจาะฉีเืนไปเห็ดทางโพนขุดไห่เนาะทางโพนขุดว่นมันหัวโพนนหันฝี้ก่อที่พุ่งตีอยู Berlin> ่สองพุ่มสองพุ่มในวันสายฟอง ยี่หองนี um, um, ่ว่หไงอืมอย่างนี้ปูเถ่าเนี่ผมนยูจิซดนคนเห็นนั่นก็กกแจกๆได้พี่น้องเหรอเห็นนั่นเห็นนี่เนาะบ่บ่คอยว่างมือดอกูเถ่าเนาะคนยากเ็นอยาอันนั้นูยซอว่าไงเนาะเีพี่น้องต้นไม่ที่เพิ่ตกกันเนาะ เราขีดเด้ไหวาือขึ้นไปขึ้นไม่ยังเนาะต้นถมเหมาะมันมันบลิมี่ยังเอาเด้พี่น้องเลยมันบวิ่งยังเอาแล้วกับโบลิมี่ยังอันกินได้เนาะกินมือใหญ่ต้นใหม่เนี่ยมันเป็นต้นใหม่ธรรมชาตินะพี่น้องเนาะเราคือขึ้นแต่ยังงงเราอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีแนวขอบงามเราไปพี่เนาะถือเด้อไก่ก็ขออนุญาตเด้อสักทีเด้อไก่กับโบลิมาสี อ่าลบลูเขาจะถี่เนอไก่เขาองหยาดถ่ายคลิปเนาะไส่มาดีพอเทาไม่เทาอันพอตู้ไม่ตู้กันแล้วพี่น้องร้านร้านของใหญ่จอนสีแล้วพี่น้อง เออน่นไปอัเอออันไฟเนี่ยเอาเข่าอันแล้วเนาะเอน่ยอวไพเอาต่เาอนนันตอนนั้น,ตอน,น,นตอนทิ่ใจมาถ่ายตอนนั้นยังมีไฟพี่น้องรอที่เหลนะตอนที่ไก่มาสัมผัสอันลูกยาจำซีเนาะตอนเราเสียมีไฟบ้านี้เราไม่ฟนะ ต่อไฟเขาเลยไฟกับขาดสั่มบันบนี้โมงหุงสั่มตอนนี้เนี่ยยังยังเก็บย,ยังบนได้เนี่ยพอโตชั้นหลังกำลังเกลื่องอย่างเงี้ยอ๋อว่ามันสั่มของคนว่าเราสั่มอืมยังเครื่องอยู่อืมอยังเก็บอยู่ในเครื่องแล้วกับชั้นหลังเลยชั้นหลังก็ลัเกลื่อนอย่งเงี้ยเริ่มเลยขอซอยไว้ได้กว่าไหนเด้อ อันนี้ต้มน้ำน้ำกินบอกต้มน้ำกิน้ยาเชเพ่ว่าว่าเย่ยมากาอต้มใส่ชงกาแฟเนาะมคนว่าเยอยมาก่ยเพ่าม่นลอยลอยลอยย่างดีสุดหเาย่างเลห่มเลยย่างเป็นยังคือกัน เพิ่มเริ่มต้มเสไปบหยาง้นพอหอมม่่างี้นออเพี่น้องคลิปนี่ก็จะได้ขอปิดต้องมีเป็นแบย่างเนออ่าได้ฝากไล์ฝากแชร์เบบอย่างเนาะอ่าหาไดที่หายกับต้ไก่ขอขอบุนขอบคุณเลยลาเนาะอยู่ที่มีแห่งสูตทุกคนนะพี่น้อง ใครเขียนยังทำยังติดต่อหาไก่ได้เด้อะยูทูปมีแฮงพี่น้องสบายถามเด็กสอนตัวหรือว่าเรื่องอะไรเนาะก็ถามติดต่อกับหาไก่ได้เนาะไลน์ดีเขาในช่องอันหายูทูปหนาหน้ารักของกับคองไก่เนาะสองของไก่ช่องหน้าแหลกนะพี่น้องแต่ด้เห็นดอกไลน์ดีของไก่แล้วก็บเฟซบุ๊กของไก่เนาะเอาละพี่น้องยูทูปไม่แฮงสุกคน